เปิดใหญ่ซีรีส์
เปิด อ่า
ครับ
อ่าของเรายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ปีนี้พวกเราตอนนี้ที่รู้กันมีคนละหนึ่งเรื่องครับ ก็ชื่อว่า High School Frenemy ครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเราเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พวกเราค่อนข้างทุ่มเทตั้งแต่ trailer แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีการไป train แบบ action แล้วก็ train แบบต่อยมวยกันเองเลยครับ ก็ค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควรครับ
ครับ
อ่ะสกายครับของเรายังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับ
ครับ ก็เป็นโปรเจกต์แรกของผมกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่นกับคุณนานิเคแล้วก็ทุกคนที่เหลือเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆครับ
อืมครับ
เพราะว่านี่ week นึงอ่ะเราต้องไปต่อยมวยประมาณสองถึงสามครั้ง
ประมาณสองถึงสาม ครั้งใช่ครับ
แล้วก็จะ
นี่หลังจากแถลงข่าวเสร็จก็ไปละไปต่อยต่อ
เข้าไปต่อเหรอเค
อ่าเดี๋ยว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 
ฮะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรา
fake news อันนี้ fake news
นึกว่าแบบ นึกว่าคุณเคคุณคุณฟิตอะไรขนาด
ไป
ใช่ เพราะนอกนอกจากต่อยมวยแล้วก็แบบมีเรียน action ด้วย
ครับอืมนี่ล่าสุดพี่เคตีลังกาได้แล้ว
อืมใช่ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ไม่เชื่อ
เอออ่ะอย่างสกายมันต้องซ้อมอะไรหนักขนาดไหนสำหรับบทนี้ครับ
ครับ คือแต่ละคนอย่างเงี้ยก็จะมี character แตกต่างกันอย่างของ
เออ
ใช่
ผมเนี่ยก็คืองานอดิเรกในในเรื่องนะครับ ก็จะต่อยมวย ใช่ ก็เลยจะเป็นคนที่หมัดหนัก
เก่ง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เชื่อนะ เชื่อไม่เชื่อ
โอเค ใช่ อย่างของนานี้ก็จะมี
นานี้
อ่ะ
อย่างผมผมว่าอาจจะเป็นเตะเก่ง นี่เห็นในเรื่องทีบ่อย
เตะบอลแบบเอ้ยเราเป็นนักบอลไง
ใช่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 น่าจะแบบก็เป็นคนค่อนข้างชกชกต่อยเก่งเหมือนกัน แต่ว่า
อ่า
อาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้ขนาดนั้นครับ แต่ก็ต่อยอยู่คือเหมือนใจใจเรามันนักเลงเลยใจเรามันค่อนข้างแบบไม่ยอมคนอะไรครับ
อ่าแต่ในเรื่องก็โดนกระทืบบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ต้องมีสกายมาช่วยตลอดเลย
จะอ่ะคุณเคแล้วครับของคุณ
ก็งานอดิเรกของสกายเตะบอลงานอดิเรกของเคนผมรับบทเป็นเคนก็เตะคน
เออ
ใช่จริงๆ
โอ้โห นี่
เขาเตะบอลเราเตะคนอันนี้คืองานอดิเรกของเรา
อันนี้เชื่อยัง
อะไรนะครับ
จริงๆอันนี้จริงๆเราคือตัวตึงเลยครับ
อันนี้ อันนี้ต่อยเก่งอันนี้ต่อยเก่ง
ตัวตึงโรงเรียน
ถีบเก่ง อันนี้ปากเก่ง
ฮะ
อ่
ครับ
ปากเก่งใช่
า ไม่อันนี้คุณอยู่คุณอยู่โรงเรียนเดียวกันนะ
คือเราอะ เราอะตัวเล็กแต่เรามีลูกสมุนสองคนตัวใหญ่ก็คือ เอ เจ เจ เจ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือไปไหนมาไหนสองคนตามเราตลอด
เออ
ใช่ก็คือเราเราเน้นลุม
หมาหมู่หมาหมู่
บ้างไหมคะเนี่ย
เออ
ไอ้นะครับ
นี่อะ
กองนี้ก็มีบาดแผล
นี่นี่อันนี้
นี่จริงๆวันนั้นก็คือเหมือน
โอ้
ที่เห็นใน
เห็นที่ trailer เลยครับ ก็เป็นแผลจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในแบบสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
ใช่
ฝีมือใครคะ
นี่เลยครับ ตัวตัวต่อยเก่ง
คือจริงๆแบบยั้งมือแล้วนะใช่สกาย
ใช่ใช่มันไม่ได้โดนมือ
เนี่ยอ่ะ
คือมันแบบเหมือนโดนกระดุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระดุมไอตอนนั้นใส่สูทเป็นยูนิฟอร์มของเขาแล้วแบบจังหวะอย่างเงี้ยแล้วจังหวะนั้นนี้กันน่าจะแบบกระดุมไปถูหน้าก็เลยเป็นแผล
อ่าใช่ใช่
แต่เวลาไปต่อยมวยก็ได้แผลอะไรมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เป็น
อย่างนี้เราต้องแบบเออต้องแบบฝึกซ้อมต้อง
ช้ำ
save อะไรยังไงแค่ไหนคะเออ
เออต้อง save
ๆก็
จริงๆ เราเหมือนก็เรียน action มาแล้วเขาจะแบบมีมีเหมือนวิธีครับวิธีแบบ
ใช่ วิธีครับวิธี save
ใช่ครับ
วิธีของเขาอะไรครับอืม
แสดงว่านี่คือมาเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับแต่จริงๆผมเจอพี่เคมา
ครั้งแรก ใช่
สี่เรื่องแล้วเรื่องที่สี่แล้วครับ
สี่เรื่องแล้ว
แต่เรื่องนี้ก็คือได้ปะทะกัน
ใช่ ค่อนข้างเยอะ เรื่องนี้คือแบบซัดกันเยอะๆเลย
อะไรที่เก็บมาจากเรื่องที่แล้วก็เรื่องนี้ได้
มาใส่
แน่เลยครับแล้วในล่าสุดพี่เคลงไปแล้วนี่ถูกไหมรอบหน้านี่ผมเล็งคิ คิ้วก่อน
คิดว่า
อ่า
ไม่จะจะเขียนคิ้วให้เขา
อันนี้ชีวิตจริงนะไม่ใช่ character
คือใส่เต็มที่ใส่กันเต็มที่เลย
<laughs> ครับเต็มที่ครับเรื่องนี้เต็มที่แน่นอนพวกเราพวกเราค่อนข้างแบบอยากให้ภาพมันออกมาค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยครับอืม
เต็มที่ ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบการที่จะมีซีรีส์ action เรื่องหนึ่งอ่ะมันแบบว่า มันต้องแบบว่ามีมีการเตรียมพร้อมแล้วก็
ใช่ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
เออ
ต้องมีฟิต
อะไรครับ
ต้องมีฟิตอืม
เฟิร์สอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับ
ได้ครับเผื่อ
ไหมคะ
คุณ
พวกเราทำออกมาดีจะได้มีเรื่องถัดๆไป
เอออันนี้
นี่
อ๋อ
ก็คือพูดไว้ก่อนเลย
รู้ไหมครับว่าสกายตื่นตีห้ามาวิ่งทุกวัน
โอ้โหคุณฟิตมากเลยนะ
แล้วแล้วแล้วเช้าไปออกกำลังครับแล้วตกเย็นมามาต่อยมวยแล้วประมาณกินข้าวเสร็จแล้วหลังจากนั้นไปเตะบอลต่อ
เตะบอลต่อ
คิดดูดิครับผมแบบโอ้โห
กายทำไมเราต้องทุ่มขนาดนี้เออเพราะ
ขนาดนั้นเออ
ก็
ว่าอะไรเพราะเรื่องต่อไป
เรื่องนี้แหละครับไม่เรื่องต่อไปเรื่องนี้แหละ
เรื่องต่อไป
เรื่องนี้แหละเพราะเรื่องนี้มันแบบว่ามันใช้กำลังมากยิ่งเราไปถ่าย pilot มาเนี่ยเรารู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ไม่ฟิต เหนื่อย
อืม
เหนื่อยแล้วแบบลำบากทีมงานเราก็เลยแบบทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน
อืม
แต่เราไปคนเดียวเลย
ครับ
อ่าจริงๆถ้าถ้าต่อยมวยเนี่ยไปด้วยกัน
มีตัว
อ่า
ครับแต่ว่าถ้า cardio แบบว่าฝึกซ้อมความแข็งแรงของร่างกายก็แยกกัน
อืม
แล้วอย่างนั้นนี้อะคะพอสกายเขาทุ่มขนาดนี้เรายังไงดี
เรานอนเลยครับ
โอเค
นอนเพราะว่าเพราะว่าผมช่วงนี้ผมค่อนข้างถ่าย
เรานอนสู้
ถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่
ซีรีส์หนัก แล้วก็แบบมีงานจุกจิกแล้วมันเวลามันน้อยมากจริงๆอยากออกกำลังกายครับแต่ว่าร่างกายบอกนอนเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ร่างกายบอกนอนเถอะ
เออ
ร่างกายบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ครับ
คุณเคก็ได้อยู่ไหว
ของผมเล่นเวท
เล่นเวทนะ
ช่วงนี้ก็เล่นเวทค่อนข้างหนักแล้วก็
เออ
ส่วนใหญ่ก็ต่อยมวยนี่แหละครับไปกับ
อืมครับ
ทุกคนใช่
มันมันต้องมีโชว์มีโชว์อะไรอย่างงี้ไหมในเรื่องถอดอย่างเงี้ยคุณสกายคุณ
ผมว่าจริงๆน่าจะมีเนาะเพราะว่า
อันนี้ คุณคุณพวกคุณ
คิดว่า
เราจะได้เห็นกันไหม
คิดว่ามีนะครับคิดว่ามีแต่อย่าคาดหวังเยอะเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับคิดว่ามีแต่อย่าคาดหวังเยอะ
คาดหวังสิ เออ
พวกเราเราอ่านบทอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ
สกายอย่างอย่างได้ไหมเราถ้าแบบว่าเออหุ่นส่วนตอนนี้ไปตั้งตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแล้วนะ
มาแล้วตอนนี้
มันก็
มา
ก็ถอด
เรื่อย
แล้วโอ้โห
เสื้อ
ขนาดนี้แล้ว
ๆแต่คนนี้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  number one เอ้ยไม่ใช่ดิของเราต้อง S แล้วเป็นนักว่ายน้ำ
ถอดเสื้อ ฮะ โอ้โห
อ๋อ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นอันนั้นดีมากดีมาก
เออ เอสเอสนี่หุ่นดีแล้วเดี๋ยวรอดูสกายในเรื่องก่อนครับตอนนี้ฟิตมาแล้ว
เนาะ
นานี้ด้วยอีกคนหนึ่ง
เออ
อย่าเลยครับอย่า
<laughs>
คาดหวังแล้วเนี่ยเอา อ่ะ
อ่ะเอาฝากเลยค่ะเนาะฝาก
อะไรฝากฝากหน่อย
ครับ
เรื่องของเราหน่อยค่ะ
ครับ
โอเคครับอ่ะสกายฝากเลย
เอาไหนนี้ลุยเลย
โอเคครับงั้นก็
ยืนกลางเอาเลย
ก็ขอฝาก High School เคนเอ้ย Frenemy โอเคมาหนึ่งสอง
เฟนมี่
ห้าสี่สามสอง
แหมแอบหัวร้อนนะพูดผิดนิดเดียวเอง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอเคครับ
คนไลฟ์สด
โอเคครับก็ขอฝาก High School Frenemy ด้วยนะครับก็ฝากพี่เพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ฝากทีมงานด้วยครับพวกเราค่อนข้างทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากๆแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องไป work กันค่อนข้างเยอะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับยังไงก็กลมกล่อมแล้วจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับใช่ครับ
โอเค ขอบคุณสามหนุ่มคร
ขอับคุณ
บ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อย